ดู เป็นเกี่ยวกับดาวพระเสาร์ย้ายวันที่ 19 พฤษภาคม วันที่ 19 พฤษภาคม ดาวเสาร์ย้าย จะมีผลอะไร กระทบต่อคนวันอาทิตย์บ้าง ขอดูซิ กระทบต่อคนวันอาทิตย์บ้างไหม ดาวพระเสาร์นี่เป็นธาตุไฟนะ พระอาทิตย์ก็เป็นธาตุไฟเหมือนกัน เป็นคู่ธาตุ ใบแรกคือ ครูบาอาจารย์ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เป็นครูบาอาจารย์หรือสายเกี่ยวกับโรงพยาบาล เกี่ยวกับ พวกหมอพวก ครูบาอาจารย์ พวกผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงต่างๆอันนี้ก็ เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของคนวันอาทิตย์ดาวพระเสาร์เข้าก็จะมีคือธาตุไฟมันส่งเสริมกันนะก็จะมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามามีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ต่างๆแล้วก็ ส่วนพระราหูนี่คือ แต่ก็จะมีความลุ่มหลง มัวเมา ลุ่มหลงยังไงคือลุ่มหลงแบบ อบายมุข หรือลุ่มหลง ในเรื่องการหาเงินหาทอง ลุ่มหลงในอาชีพการงาน แต่อย่าไปหลงอบายมุขก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าบางทีไฟต่อไฟนี่มัน ร้อนแรง อันนี้คือพระเสาร์ย้าย มีผลกระทบกับคนวันอาทิตย์นะคะ